ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SUMBUEY นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตไกด์สำหรับมือใหม่นะ เนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยมันมีจุดบางจุดเนี่ยที่มันยังไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่ายังเล่นมาได้แบบรู้ไม่ลึกพอนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าสำหรับมือใหม่เนี่ย อันนี้เอาไปใช้งานได้เป็นเวอร์ชันที่อัปเดตอัปเกรดมานะครับ และก่อนที่ทุกคนจะไปเริ่มชมคลิปนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอแนะนำหรือว่านำเสนอนะครับ ผมทำชีตนะครับใน Google Doc ไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถเข้ามาดู พวกข้อมูลต่างๆ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็เนี่ยมันก็มีข้อมูลที่ผมจะพยายามอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับ พยายามจะอัปเดตมาให้เรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็มีแค่เริ่มต้นก่อนครับ มีแค่เริ่มต้นก่อน เดี๋ยวค่อยอัปเดตไปเรื่อยๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ ที่เป็นเรื่องผมมองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็คือการเอาเพชรไปทำอะไรนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาเล่นน่ะ ก็จะเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับ เพชรเนี่ยเราควรที่จะเอามาสุ่มตัวเมโลมอนเนี่ยแทบจะเรียกว่า 100% เลยนะครับ ที่แบบพยายามเอามาใช้กับเมโลมอนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในเกมก่อนสักครู่นิดหนึ่งนะ มันในเกมเนี่ยมันก็มีกาชาเริ่มต้นเนี่ยคือจะเป็น skill เนาะ ทีนี้เดี๋ยวอธิบายนิดนึงว่าทำไมถึง skill ไม่ควรเปิดใช้นะครับ คือทางเกม Go Go Muffin เนี่ยการเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนคลาสเนี่ยมันใช้เวลาในการเล่นนะ ประมาณ 8 วัน 7-8 วันเนี่ยก็จะเปลี่ยนคลาสได้แล้ว แล้วทีเนี้ยนะครับพอเปลี่ยนคลาสเนี่ย skill ที่เคยเปิดไปอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เคยใช้ก่อนหน้านี้หรือเราพยายามทำ skill ทองทำ skill อะไรให้มันดีเนี่ยก็จะเปลี่ยนเซตเนาะคือเปลี่ยนคลาสปุ๊บก็เปลี่ยนเซต skill นะครับไม่ได้ใช้ skill เดิม ดังนั้นเนี่ยสำหรับผู้เล่นเติมน้อย หรือว่าผู้เล่นสายฟรีเนี่ยไม่ควรที่จะมาสุ่มนี้เลยนะก็จะเป็นผู้เล่นที่มีกำลังเติม ที่จะสามารถเติมได้หลายๆแพ็คเติมแบบ เป็นหมื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือยกตัวอย่างนะครับก็คือเป็นสายเติมนั่นเองนะที่จะมาเปิด skill นะครับก็คือถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยเรามุ่งตรงไปทางเมโลมอนนะครับ สำหรับผู้เล่นที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับก็จะมีกิจกรรมเป็นเพิ่ม rate นะครับหรือว่า wishlist นะครับก็คือเป็นการเพิ่ม rate ตัวละครที่เราอยากได้เนาะทีนี้ตัวละครที่แนะนำที่สุดเลยก็จะเป็นสุนัขปีศาจนะครับตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทุกอาชีพนะครับก็เป็น meta เป็น tier S นะครับเขาก็จะใช้นี้กันเดี๋ยวผมขอเปิดในส่วนของชีทที่ผมทำขึ้นมาควบคู่เนาะก็ตรงนี้ตัวแรกตัวหลักที่ควรหาเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวที่2ที่เราควรมีเนี่ยก็จะเป็นม้าเขาน้ำแข็งเนาะตรงนี้ผมก็เขียนอยู่ว่าตัวนี้ถือเป็นตัว top tier นะครับด้าน damage อีกหนึ่งตัวนะที่ควรมีนะครับใช้ได้ทุกอาชีพเลยเนาะส่วนตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นตัว damage ที่แบบเลือกใช้งานเนาะแต่ที่เนี้ยไอ้รูปตัวเล็กๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ดีไม่เท่าตัวข้างบนนั่นเองนะครับก็จริงๆแนะนำเป็นน้อง Thunder เนาะแต่ว่าจริงๆใครได้ตัวไหนมาเนี่ยก็สามารถใช้ได้ แต่เดี๋ยวทีเนี้ยมาอธิบายนิดนึงนะครับ เวลาเรามีเมโลมอนนะ ก็คือตัวหลักสุนัขปีศาจเนี่ย อันนี้คือขั้นที่เขาแบบพัฒนาร่างแล้วเนาะมันเลยหน้าตาเปลี่ยนไป แต่ทีนี้อธิบายนิดนึง เดี๋ยวเข้าไปในเกมอาจจะเห็นภาพมากกว่า ถึงมันจะมีชีตก็เหอะแต่เดี๋ยวเข้าไปในเกมจะเห็นภาพมากกว่านะ มาที่เมโลมอนนะ แล้วก็ไปที่สัตว์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นหน้า passive skill เนาะ ตรงเนี้ยที่เวลาเราเปิดสัตว์นะครับ เราอยากได้อันนี้กันนะครับ อย่างเช่นม้าเขาน้ำแข็งเนี่ย เราก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะ ความสามารถของม้าเขาน้ำแข็งเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ก่อน นี่นะครับ passive skill สกิลเพชรเนี่ย ก็คือเพิ่ม damage 8%นะครับ แล้วก็ยิ่งเป้าหมายห่างไกลจากตัวคุณเท่าไหร่เนี่ย bonus effect เนี่ยก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับ สูงสุด 3.2%แต่ว่าทีเนี้ยเราก็สามารถอัปเกรดเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งจุดที่ ทำไมถึงเราจะต้องมาเปิดในส่วนของเมโลมอนหรือว่าสัตว์ตรงนี้นะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่จะทำให้เราเก่ง จริง ๆ นะครับ เก่งจริงๆ damage เห็นผลเลยนะ รวมไปถึงพวกพระหรือตัวอะไรเงี้ยก็ใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่าเวลาเราฟาร์มเวลาอะไรเงี้ยก็คือมันเอามาใช้ได้นะครับ แล้วก็มันตีบวกได้นะครับเนี่ยก็คือเพิ่มเลเวลได้สุนัขปีศาจนะครับ แล้วก็ ตัวอะไรนะม้าเขาน้ำแข็งนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นน้องทันเดอร์ก็ดี หรือว่าจะไปเป็นสุนัขดาบก็ดีนะครับ แต่อันเนี้ยผมไม่ได้ม้าเขาน้ำแข็งมาเนาะหลุด rate มาเยอะเลย นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยเมโลมอนเนี่ยก็จะเป็น สัตว์ที่จะอยู่คู่กับเราไปตลอดนะไม่เหมือนกับ skill เนี่ยที่บางทีเปลี่ยนคลาสเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนตามนั่นเองนะครับเนี่ยประเด็นก็อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ เป็นจุดที่มันเพิ่มความเก่งให้เราเยอะมากนะไอ้พวกนี้มันจะมีท่ามีอะไรอีกแต่ว่ามือใหม่อาจจะงงนะครับ เดี๋ยวไปอธิบายตรงสิ่งจำเป็นต่อไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอสลับไปหน้าชีตนิดนึงจะได้อธิบาย โอเค มาดูมันเป็น <laughs> อันนี้ผมแนะนำว่า คือแนะนำการเลือกซื้อของ dungeon หรือแพ็คเริ่มต้นอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีของร้านค้าประจำวันเนาะก็ผมมาเขียนไว้แล้วว่าเราควรซื้ออะไร แล้วก็มีการ mark ไว้ให้นะครับ ส่วนใครเพิ่งเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ยผม ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทุกคนอยากจะได้ EXP ไปเร่งเวลอะไรแบบนี้เนาะแต่สำหรับใครแบบอยาก save เพชรจริงๆเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่แบบเวลตันนะครับเวลตันอยู่ยังไงก็มันก็พอจะเวล ทันกันอยู่อะไรประมาณนี้นะ คือ ไม่ต้องซื้อก็ได้อะไรแบบนี้แต่ ผมก็ซื้อนะครับ เพื่อที่จะเร่งเวลนะเอาเวลเร็วๆมันเท่กว่า นะครับเนี่ยก็วงไว้ให้แล้วนะ แล้วต่อมาเป็นเสบียงแดนลับนะครับ ก็ตามชื่อร้านเลย ตรงนี้ก็ได้มาจากเป็นแต้มที่ได้มาจากมิติแดนลับนะ เดี๋ยวเวลามือใหม่เล่นยังไงก็ น่าจะได้ลงมิติแดนลับตรงนี้มันเป็นด่านอุปกรณ์นะครับเนี่ยก็ซื้อตามนี้เลยนะสำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่มีตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนอะไรก่อนมันถึงจะมีของเพิ่มมานะ หลักๆก็ซื้อเพชรซื้อแพ็ค skill แพ็ค skill ตรงนี้มัน ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าๆเนาะก็คืออันเดียวกันนะครับแล้วก็มีหินมี EXP ดาวนะครับ ต่อมานะครับร้านค้ากิลถ้าเกิดเมื่อเราเข้ากิลแล้วเนี่ยก็ ของพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถซื้อไปได้หมดเลยนะครับซื้อได้หมดเลยยกเว้นแถวขวานะครับแล้วก็ในกิลเนี่ยมันจะมีรดน้ำนะครับเวลาเรารดน้ำเนี่ยก็รดวันละประมาณ 2-3 ก็ได้แล้วแต่ว่าเรารีบมากน้อยเพียงใดก็คือมันยิ่งลดมากขึ้นอ่ะมันก็ยิ่งจ่ายเพชรแพงขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาตรงกำแพงขอพรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกเศษนะครับของสัตว์ผมว่าแนะนำเลยเลือกตัวนี้นะครับเลือกสูตรนักปีศาจในกำแพงขอพรกิวเนาะ มาดูในมิติแดนลับนะครับมิติแดนลับเนี่ย เราสามารถเติม stamina เพื่อที่จะลง รับรางวัลอุปกรณ์นะครับได้วันละ3รอบนะโดยใช้เพชรนะครับรอบละ20ดาวเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่คุ้มนะยังไงก็ควรจะกดทุกวันนะครับ ต่อมานะจะมีดันค่าหัวมังกรเนี่ย มันจะมีเวลาเราทำ damage เนี่ยยิ่งทำ damage เยอะนะครับก็จะ ปลดกล่องมากขึ้นเรื่อยๆนะแต่ทีเนี้ย ของรางวัลที่ดีๆเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณแค่10กล่องแรกนะกล่องหลังๆก็ได้แค่เงินนะครับตรงนี้ก็พยายามเน้นให้ได้10กล่องแรกก็พอครับโอเคต่อมานะครับก็จะเป็นแพ็คแนะนำที่ควรเติมแล้วผมก็ทำไปแล้วนะมันจะมีแพ็ค35บาทปกติคนเราเล่นเกมเนี่ยแพ็คเขาเรียกอะไรซื้อครั้งแรกมันก็จะขึ้นมาให้เราประมาณนี้นะตรงนี้คือได้ Apple ด้วยนะอันนี้คือคุ้มที่สุดคือ Apple save ไว้ก็ได้หรือถ้าเกิดในช่วงต้นเกมใครรีบๆเนี่ยก็เอามาใช้ได้แต่ไม่แนะนำให้มาใช้ดันแรกแล้วกันนะครับเวล18เนี่ยยังไม่ต้องกดเนาะต่อมาก็จะเป็นแพ็คบัตรเดือนนะครับ175บาทเนี่ยตรงนี้คือคุ้มมากเพราะมันบวก EXP ด้วย นะครับเวลก็จะเร็วขึ้นแล้วก็ได้เพชรประจำวันด้วยนะครับวันละ100เพชรนะต่อมาก็จะเป็น part ดวงดาวดวงใหม่นะก็อันนี้350บาทก็เป็นอะไรที่ซื้อไล่เรียงกันมาเลยนะครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง <coughs> skill อีกนิดนึงนะในช่วงแรกเนี่ย skill ทุกคนก็สามารถอัพไปได้หมดนั่นแหละนะครับพวก skill เนี่ยก็อัพไปเลยนะแล้วเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงนะถึงแม้มือใหม่อาจจะเร็วไปหน่อยนะครับแต่ว่า skill เนี่ยมันจะมีเป็นขั้นระดับขั้นอยู่ถ้าเลเวล30เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน add-on พิเศษนะเพิ่มเป็นโบนัสพิเศษมานะก็เลยแบบว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เวลาเราอัพ skill ก็เฉลี่ยกันนะแต่ว่าให้เราเริ่มอัพจาก core แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่า core skill นะก็เริ่มตรงนี้แล้วก็ด้านบนนี้แล้วก็ไล่ไปอะไรประมาณนี้ได้นะครับแล้วก็ skill ไม่รู้ว่าจะจัดยังไงเนี่ยมันมีแนะนำนะเราก็สามารถไปลอกสำหรับ top serv อะไรพวกนี้ได้นะครับตรงนี้เลือกหยิบมาใช้ได้เลยนะครับ เลือกหยิบมาใช้ได้เลยมันน่าจะปลดตอนเวลอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเล่นไปก่อนยังไงช่วงแรกๆเนี่ยจัดไปก่อนนะครับใช้ skill ไหนก็ใช้ไปก่อนเนาะ แล้วก็เล่นมาสักพักหนึ่งเนี่ยบางทีไม่แน่ใจว่าจะ move ตัวละครเรายังไงนะเราจะแบบไปต่อยังไง ก็มาดูที่ทดสอบและค่าหัวมังกรก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ ranking เนาะทีนี้คือ ranking เนี่ยเราสามารถที่จะไปดูในส่วนของของ skill นะครับ top เซิร์ฟที่เขาใช้เนี่ยเราดูได้หมดเลยนะครับเนี่ยในส่วนของสัตว์ขี่อะไรพวกนี้คือดูได้หมดเลยนะครับ ว่าเขาใช้อะไรรวมถึงพรสวรรค์เนี่ยตรงนี้ก็มีพรสวรรค์ด้วยนะคือพรสวรรค์เนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ เรียกว่าเป็น talent เป็นสายแบบให้เราเลือกเล่นอะไรแบบนี้นะก็ไป ลอกๆ top เซิร์ฟก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่คิดอะไรมากเนาะเพราะว่า top เซิร์ฟเนี่ยเขาก็ศึกษาข้อมูลอะไรมาอยู่แล้วก็ ลอกเขาก็ไม่น่าเสียหายอะไร เนาะก็ใช้งานได้ดีนะครับ โอเคแล้วก็จะมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญเกือบลืมบอกไปนะครับสำหรับมือใหม่นะก็ต้องไปเติมโค้ดนะครับวิธีเติมโค้ดก็อย่างนี้เลยนะครับกดเข้ามาที่ฟันเฟืองนะแล้วก็โค้ดแรกนะครับแล้วก็ใส่โค้ดไปได้เลยนะอย่าลืมไปใส่โค้ดนะครับแจกของเยอะมากๆจริงๆนะครับก็ได้ของกันมาเพียบเลยและสำหรับคลิปนี้นะครับก็นึกไม่ออกแล้วว่ามันมีอะไรที่มือใหม่ต้องรู้อีกบ้างนะครับยังไงถ้าสงสัยก็สงสัยอะไรก็พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคอมเมนต์มาเลยนะครับผมก็จะไปตามตอบทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ